สวัสดีค่ะทุกคน
เอาผ้ารองทรง
วันนี้นะคะ หลินมาทำสวยนะคะ หลังจากที่หลินเนี่ยได้ เขาเรียกว่าอะไร เอ่อทำผมพังอะแบบพังแบบยับเยินอะไม่เหลือชิ้นดีอะเห็นป่ะ เนี่ยนะคะ มันจะเป็นวุ้นๆแบบนี้ ทุกคนดูสภาพผมของหลินตอนนี้นะ อันนี้คือ
เอาแค่รอบหัวข้างนอกใช่ไหมคะ
คือผมที่แบบว่ามันงอกมาใหม่ใช่ไหมแล้วอันนี้ก็คือผมที่เราทำสีกันแบบบ่อยๆ
อ่าสักสิบเจ็ดรอบ กำลังสวย ถี่ไป
ประจำประจำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หนูอะอะไรก็ได้ให้สวยอะอ๋อโอเค
ก็เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวมาให้พี่นะคะเอ่อพี่เจี๊ยบ
โอเคค่ะ
ค่ะนะคะ พี่เจี๊ยบดูแลให้นะคะเอ่อพี่เจี๊ยบคะไม่ทราบว่า
ได้
ผมอย่างผมหนูเนี่ยจะ
ค่ะ
ทำยังไงกับมันดีบ้างคะ
อ๋อ ผมหนูนะคะปัญหาของผมหนูคือ เอ่อปลายช็อตนะคะเป็นวุ้นหมดเลยนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะแก้ไขโดยการเราต้องเล็มตรงที่ช็อตออกนะคะเล็มที่ช็อตออกเกือบหมดแต่หมดเลยจะสั้นไปเนาะเราเอาแค่ว่าปลายที่ไม่ไหวแล้วจริงๆเอาออกนะคะ
อือหือ อือหือ
แล้วในส่วนพอเราเล็มออกแล้วเนี่ยตรงนี้จะแนะนำให้น้องอะค่ะเคลือบ black light นะคะ black light คือการเคลือบผมนะคะให้ผมอะมันปกปิดผมที่แบบอ่อนแอและแห้งเสียมากๆนะคะมันจะทำให้ผมอวบอิ่มและเงาขึ้นแล้วพอเราเคลือบ black light เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำการต่อผมกันค่ะต่อผมโดยการซ่อมแซมในส่วนที่มันแบบขาดแหว่งไม่เป็นทรงอะค่ะพอเราต่อผมเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้องเขาจะสวยขึ้นแค่ไหนค่ะโอเคนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณพี่เจี๊ยบมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวรอหลินแป๊บหนึ่งนะหลินไปทำ black light ก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยมาดูกันอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะจาก นี่นะคะ สภาพแบบนี้ ทุกคนคะเราจะเริ่มกันแล้วนะคะ
ค่ะ เราจะซอยผมนะคะ
เราจะ
เราจะเอาผมเสียออก
ตัดตัดทิ้ง เนี่ยทุกคน นี่นะคะ
เอาออก
นิ้วร้าย นิ้วไหนร้ายให้ตัดทิ้ง ผมไหนเสียให้ตัดทิ้งไปนะคะ
หนูไม่คุ้นเลย
นี่พี่เจี๊ยบ น่ารัก
หนูไม่คุ้นเลย
ความรู้แน่นและที่ที่สำคัญสวยมาก
ขอบคุณมากนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันหลังจากที่เราตัดเนื้อร้ายออกไปแล้วนะคะแป๊ว นี่ค่ะทุกคนหลังจากที่เราตัดเนื้อร้ายออกไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือสีอะไร สีอะไรก่อน งงมากๆ งงมากแม่ มันจะส้มก็ไม่ส้ม มันจะเขียวก็ไม่เขียว มัน อ่ะข้างบนทองอีก เออ เอาเข้าไป มากับคุณแม่ค่ะ ตาเดน แม่หลินเอง
ให้มาเข้ามานั่งเลย
ทุกคนตอนนี้เรากำลัง เรากำลังทำอะไรกันอยู่นะคะเนี่ย
เคลือบไดอาค่ะ
อ่า ค่ะ นี่นะคะ
ของพี่ส้ม หญิงลงเสร็จแล้วก็ไปเป่าผมให้ของขวัญด้วยนะ
คือตอนนี้นะหลินลุ้นมากหลินตื่นเต้นมากเพราะหลินไม่เคยทำเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนแต่ว่า
ของมีส้มอันเย็นๆอยู่ไหนอะ
หมดแล้วอันเย็นๆอ่ะ
ลองเหลือแค่อันนี้ใช่ไหม
มันต้องดีแน่ๆ
เออ
เอ่อทุกคนคะนี่นะคะก็เราก็ทำ ไดอานะคะแล้วก็ทิ้งไว้ยี่สิบนาทีนะคะตอนนี้ก็ ล้างออกนะคะ นี่ทุกคน ทุกคนคะดู คือมันดีจริงๆคือแบบโอ้ โอ้ my god เฮ้ยคือว้าวของจริงทุกคนดูดิ เฮ้ยมันดีอ่ะมันดีแบบโคตรประทับใจจัดๆอ่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะก็
เลย
เสร็จ เรียบร้อยแล้วนี่ใครนี่ใครก่อนเมื่อกี้ใครแล้วตอนนี้ใครนะคะ ทั้งหมดที่เราทำไปเราทำอะไรกันไปบ้างเชิญพี่เจี๊ยบเลยค่ะ
ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือน้องต่อผมเสร็จ คือตอนแรกผมที่มาคือผม ไม่โอเคเลยทั้งสั้นทั้งเสียสารพัดเลยพี่ก็ซอยออกแล้วก็เคลือบ black light ผมน้องเขาข้างบนเนาะ แล้วข้างล่างนี่ก็เป็นผมต่อเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วข้างในนี่เราก็จะเพิ่มสีสันโดยการใส่ไฮไลท์ข้างละสองเส้นนะคะ จะเป็นบลอนบลอนอ่อนมากกับสีเทานะคะ สลับ สีกันค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นี่เลยค่ะ ประมาณนี้เลยนี่ค่ะ
ค่ะ
เปลี่ยนจากสาวแบบว่าผมบางๆน้อยๆนะคะ กลายเป็นสาวผมหนาผมยาว ผมสลวยสวยเป๋ไปเลยนะคะนี่ค่ะ
แบบ ไม่รู้สึกเจ็บหัวเลยนะคะทุกคนพี่เขาแบบ
แล้วต่อต่อนาโนลิงนะคะ
อย่างดีมาก
ค่ะต่อนาโนลิง
นี่นะคะแล้วก็หลินจะให้ดูตรงนี้โอ้ ทุกคนถ้าทุกคนเป็นหลินทุกคนจะทำยังไง
อืม
คือสวยทุกสีแม่เอ้ยค่ะทุกคนวันนี้นะคะหลินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะมาดูกันว่าหลินจะทำอะไรนะคะ อย่าสนใจหน้าสดนะฮะวันนี้มาทำผมไม่ได้มาทำหน้านะทุกคนนะยังไงหลินก็ต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบด้วยนะคะพี่เจี๊ยบ สวยน่ารักใจดีมากๆนะคะแล้วก็น้องๆทุกคนที่สระผมทำอะไรให้หลินเป่าผมอะไรเงี้ยคือน้องมือเบามากดีมากเลยนะคะถ้าใครที่แบบว่าอยู่ในจังหวัดจันทบุรีนะคะหรือว่าระยองจันตราดอะไรแบบนี้หรือว่าใครที่ได้มีโอกาสแวะมานะคะ ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะคะร้านสวยสั่งได้ของพี่เจี๊ยบค่ะบายเจี๊ยบค่ะนี่ค่ะ ไม่จกตาค่ะคุณอยู่ตรงข้ามตะเคียนคู่นะคะจันทบุรีนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวไว้เราเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้าทุกคน
Style. Style is the answer.